สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ยุ่งละสิ เทพไทซัดกกต.ล้มเหลวจับคนซื้อเสียงไม่ได้ เสนอยุบทิ้งให้มหาดไทยจัดแทน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเทพไทเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ว่าต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านที่ได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน แม้ว่าวิธีการได้มาในการเลือกตั้งจะชอบธรรม หรือถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ก็ตาม แต่เมื่อได้รับชัยชนะเข้ามา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการแข่งขันในครั้งนี้แล้ว สำหรับการเลือกตั้งของเทศบาลทั่วประเทศ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง ขอได้อย่าถามว่าเทศบาลไหนมีการซื้อเสียงบ้าง แต่ขอให้ถามว่ามีเทศบาลไหนบ้างที่ไม่มีการซื้อเสียง เพราะเชื่อว่าทุกเทศบาลที่มีการเลือกตั้ง มีการซื้อเสียงทุกเทศบาลอย่างแน่นอน เพียงแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไม่สามารถจับการทุจริตซื้อเสียงได้ ถือว่าเป็นความล้มเหลวของกกต.อย่างสิ้นเชิง นายเทพไทกล่าวนายเทพไทกล่าวต่อว่าองค์กรกกต.จัดตั้งขึ้นมาในรูปแบบองค์กรกลางที่เป็นอิสระ มีหน้าที่จัดการเลือกตั้ง เป็นองค์กรที่คัดกรองบุคคลเข้าสู่อำนาจ ถ้ากกต.ไม่สามารถทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ ก็จะเป็นความล้มเหลวในการคัดกรองผู้เข้าสู่อำนาจ ซึ่งกกต.ชุดนี้ไม่สามารถที่ทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้จริง นับตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปของสสเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการเลือกตั้งจำนวน สามร้อยห้าสิบ เขต มีการซื้อเสียง ทุจริตการเลือกตั้งมากมาย แต่กกต.ไม่สามารถจับผู้กระทำผิดการซื้อเสียงได้ แม้แต่เขตเลือกตั้งเดียว จะมีการให้ใบเหลืองเพียงสองเขต ในข้อหาใส่ซองทำบุญถวายพระ และใส่ซองทำบุญงานศพเท่านั้นส่วนการซื้อเสียงที่มีการรับรู้กันทั่วประเทศ ไม่สามารถจับคนซื้อเสียงได้เลย จนมาถึงการเลือกตั้งท้องถิ่น ในระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.
จำนวน เจ็ดสิบหก แห่ง ก็มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันอย่างกว้างขวางเช่นกัน จนถึงการเลือกตั้งระดับเทศบาล ก็ยิ่งมีการซื้อเสียงมากยิ่งขึ้น และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ จะมีการเลือกตั้งระดับองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.จำนวน ห้าพันสามร้อย แห่ง ก็จะมีการซื้อเสียงอย่างรุนแรงมากกว่าเดิมอีก เพราะเป็นองค์กรขนาดเล็ก มีพื้นที่น้อย สามารถตรวจเช็คจำนวนคนลงคะแนนได้ ทำให้มีการแข่งขันสูง และจะมีการซื้อเสียงกันอย่างรุนแรงที่สุด ถ้าหากองค์กรกกต.ล้มเหลวในการป้องกันปราบปรามการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้ว จะทำให้การซื้อเสียงในการเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติธรรมดา จนจะกลายเป็นวัฒนธรรมที่ถือปฏิบัติกันทั่วประเทศ และสำหรับในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงน้อยมาก แต่ในปัจจุบันได้ขยายวัฒนธรรมการซื้อสิทธิ์ขายเสียงออกไป เต็มพื้นที่แล้ว นับวันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนทำให้มีการกล่าวว่าผลงานและความดีไม่สามารถเอาชนะเงินได้ จึงขอเรียกร้องให้กกต.ได้ทบทวนการทำหน้าที่ขององค์กร ว่าได้ทำหน้าที่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการจัดตั้งกกต.ที่เป็นองค์กรอิสระ มีหน้าที่กำกับควบคุม และจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่ ถ้าหากไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ควรจะยุบกกต.ทิ้งไป และมอบหน้าที่ให้กระทรวงมหาดไทย เป็นผู้จัดการเลือกตั้งทุกระดับเหมือนในอดีตที่ผ่านมา นายเทพไทยกล่าว งานนี้โดนซะบ้าง เทพไทยตบปากศิระแรง ขอคุยกับเจ้าของบ้าน ไม่สนใจเสียงเห่าหอนของหมาหน้าบ้าน ด้านศิระ ซัดเทพไทยปล่อยวางให้สสประชาธิปัตย์แก้รัฐธรรมนูญแทน เย้ยเอาเวลาไปวางแผนชีวิตดีกว่า หากต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ว่าผมเห็นข่าวที่คุณศิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพ พรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวพาดพิงถึงตัวผม จากการที่ผมได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองเรื่อง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมไม่อยากจะตอบโต้คุณศิระเลย เพราะที่ผ่านมาก็เคยปะทะคารมกันมา จนถึงขั้นขู่จะฟ้องร้องผมมาแล้ว จนมาขอหย่าศึกกัน จึงคิดว่าคงจะไม่มาตอแยกับผมอีกแล้ว แต่วันนี้ก็ไม่วาย กลับมาระราน แกว่งเท้าหาเสี้ยนอีกครั้งหนึ่ง อยากจะบอกคุณศิระว่าถ้าจะตอบโต้ทางการเมืองกัน ก็อย่าทำตัวเป็นคนใจเสาะ เอะอะก็จะขู่จะฟ้องร้องกัน คนเป็นนักการเมืองถ้าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่างมันปากได้ ก็พร้อมที่จะยอมรับคำวิจารณ์ และการตอบโต้จากคนอื่นด้วย ไม่ใช่โต้ตอบสู้เขาไม่ได้ ก็งัดเอาการฟ้องร้องมาแก้เกี้ยวกัน จนครั้งหนึ่งที่ผมเคยเปรียบเปรยว่า อย่าเล่นกับหมาเดี๋ยวหมาจะเลียปาก จนหนังสือพิมพ์นำไปพาดหัวตัวไม้มาแล้ว หวังว่าคุณศิระคงจำได้ แต่ก็ยังไม่เข็ดหลาบ วันนี้จึงออกมาพาดพิงถึงตัวผมอีก ขอเรียนให้ทราบว่าผมเป็นนักการเมืองอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นสสหรือไม่ก็ตาม สามารถใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนคนไทย แสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ ข้อเสนอทางการเมืองของผมไม่ได้พาดพิงให้ใคร ได้รับความเสียหายถ้าเห็นว่าเป็นข้อเสนอที่ดีมีประโยชน์ รัฐบาลก็รับไปพิจารณาและปฏิบัติต่อได้ อย่ามาปิดกั้นหรือผูกขาดการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองกัน บ้านเมืองเป็นของทุกคนไม่ใช่เป็นเฉพาะคนที่เป็นสสเท่านั้น ผมไม่ใช่ประเภทนักการเมืองที่อยากได้ซีนหรือหิวแสง เหมือนนักการเมืองสมัยแรกบางคน ที่พยายามทำตัวให้เป็นข่าวทุกวันโดยไม่สนใจว่าจะเป็นข่าวในเชิงบวกหรือลบ แต่ขอให้ได้เป็นข่าวอยู่ในหน้าสื่อก็พอใจแล้ว ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่น่าอับอายเป็นอย่างมาก ผมยึดคำโบราณที่บอกว่า อย่าถือสาคนบ้า อย่าต่อว่าคนเมา จะเปล่าประโยชน์ ผมจะทำหน้าที่นักการเมืองนอกสภา แสดงความเห็นทางการเมืองต่อไป ถ้ามีประเด็นใดที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ก็ขอให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบนำไปพิจารณา ผมจะไม่ถือสาคนที่ออกมาก่อกวน เพื่อสร้างข่าวรายวัน เพราะผมรู้ตัวดีว่าจะจะคุยกับเจ้าของบ้านโดยไม่สนใจ เสียงเห่าหอนของหมาที่อยู่หน้าบ้าน ฝากเจ้าของบ้านดูแลหมาให้ดี ถ้าเห่าเพราะหิวก็ต้องหาอาหารเม็ดยัดปาก แต่ถ้าเห่าเพราะสันดานหมาก็ต้องหาตะกร้อมาครอบปากไว้ด้วย โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานายศิระเจนจาคะ สสกทม พรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวถึงกรณีที่นายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ออกมาเสนอให้คณะรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพแก้รัฐธรรมนูญเพราะเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลว่าตนเห็นนายเทพไทยเสนอแนะให้รัฐบาลทุกวัน เพราะนายเทพไทยยังทำใจไม่ได้ที่อยู่ๆก็กลายเป็นคนว่างงานและทำให้นายเทพไทยต้องพยายามหาบทให้ตัวเอง เพราะกลัวว่าประชาชนจะลืม ซึ่งการแก้รัฐธรรมนูญในสภาทุกฝ่ายเดินหน้าทำอยู่แล้ว นายเทพไทยไม่ต้องเป็นห่วง จึงอยากให้นายเทพไทยควรนำข้อเสนอที่หัวหน้าพรรคตัวเอง น่าจะมีน้ำหนักมากกว่า การพูดนอกสภาแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้นายเทพไทยชวนน้องชายเข้าวัดฟังธรรม ทำสมาธิ น่าจะทำให้สภาพจิตใจดีขึ้นไม่ฟุ้งซ่าน และควรเอาเวลาทบทวนความผิดพลาดของตัวเอง ที่ทำให้เสียฐานเสียงในเขตไป และหาวิธีช่วยนายพงศินเสนพงศ์กลับมาเอาชนะให้ได้ ในการเลือกตั้งครั้งหน้า น่าจะสร้างสรรค์และมีประโยชน์กับครอบครัวมากกว่า การมานั่งหาซีนให้ตัวเองทุกวันแบบนี้ ผมฝากถึงนายเทพไทย ให้ทำใจร่มๆเชื่อใจ สสพรรคประชาธิปัตย์ในสภาอีกมากมาย ในการทำหน้าที่ เพราะผมเชื่อว่า สสทุกคนมีวัยวุฒิและคุณวุฒิ ไม่ใช่นายเทพไทยคนเดียว ที่มีความคิดไม่ต้องกังวลไป เอาเวลาไปวางแผนถึงทางข้างหน้าว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร หากต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำดีกว่า นายศิระกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี